สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่และ
สวัสดีค่ะ พี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP-diary นะคะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด เป็นวันที่ฮีโร่เวอร์สี่ออก
ใช่
แต่ว่ากดไม่ทัน
มีคนบ่นทั้งวัน
พี่ก็เลยจะมาแกะสิ่งที่ดองไว้เนิ่นนานนะคะ กับ skull panda everyday wonderland ตัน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 ทุกคนบอกโอ้พี่มันเก่าแล้วบอ
ซื้อมาเดือนหนึ่งแล้วอะ
แต่ก็คือเราอะดองไว้ไม่แกะซีลเผื่อเราเรียก secret เข้ามา อ่า แบบดองบ่มให้มันสุกไงอ่า แล้ววันนี้เราก็จะมาแกะกันนะคะ แก้ช้ำใจที่ซื้อฮิโรโนะไม่ทันเด้อ
ใช่
แต่ยังไงคิดว่าจะมีแหละ ยังไงพี่ ขอมี อันนี้คือสั่งจาก official เลยนะ
เราอะสั่งก่อนเป็นโควิด แล้วตอนเราเป็นโควิดอะน้องก็มา มันเลยแบบเปิดไม่ได้เข้าใจว่ามันไม่มีแรง
เราไปเลยไม่ได้แกะใช่ค่ะอันนี้ซื้อยกบล็อกมาตัวละสามร้อยหกสิบนั่นแหละ กินไม่กินกล้อง อ่ะเรามาแกะ รุ่นนี้ของ skull panda มี สิบสอง ตัวนะคะ คิดว่า inspire ของศิลปินน่าจะมากับอันนี้เลยอะ Alice in the Wonderland อะใครเคยดูก็น่าจะรู้จักตัวละครพอสมควร เฮ้ยมันแกะยากจังอะ
โอเค
มี secret แน่เลย นี่กล่องมันจะเป็นแบบกึ่งๆช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อยสีแบบ
สีน่ากินมากเลยอะ
เฮ้ย น่ารัก อ่ะพี่ Praew พี่ Praew ในเซตนี้พี่ Praew ชอบน้องคนไหนมากที่สุดคะ พี่แพรวแบบชอบน้องแบบ queen อะ Petulant อะตัวแบบ Red Queen อะน้องแบบน่ารักยืนชี้นิ้วอี so cute มา ใครจะมือได้ดีกว่าอ่าพี่ Praew หยิบไปกล่องหนึ่งเลยค่ะ
ใครเปิดก่อน
มาเปิดพร้อมกัน
เธอต้องแกะไงอะ
เช็คการ์ดก่อนไหม
ได้ได้ได้ มีบางคนอ่ะ
คือวันแรกที่เขาออกก็ไปเลยจ้าสะพานเหล็ก
แต่ยกบล็อกหมดปะ
ยกบล็อกไม่มีขายเลย
เขาไม่ยกให้
ใช่เขาไม่ยกให้ก็เลยได้จุ่มมา นิดหน่อยแล้ว ตอนแรกอ่ะพี่ก็แกะแบบมั่วซั่วใช่กลายเป็นว่าเออ พอจะไปขายต่อเงี้ยเขาก็จะแบบเออกล่องมันยับอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยอ๋อมันต้องปัดก้นอ่ะเช็คการ์ดนะคะ พี่ Praew
หนึ่งสอง
เช็คการ์ดนะ สองสาม
สาม
พี่เว็บได้น้อง
โอ้ยฉันได้น้องกระต่าย
เอ้ยเราได้กระต่ายคู่กันเลย
ฮะ เธอเป็นกระต่ายเหมือนกันเหรอ
ใช่ จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
กระต่ายเธอเป็นกระต่ายดื้ออะ
ไม่ใช่กระต่ายเราเป็นกระต่ายโดนลมเหอะอ่าพี่ Praew ซึ่งสองตัวนี้เป็นตัวที่ซ้ำนะคะ
เฮ้ย
เห็นปะคนมันคู่กันจับอะไรก็ได้เหมือนกัน
แกฉันเคยไปหาหมอดู หมอดูจะบอกว่าฉันอะเป็นกระต่ายดำ จะได้เนื้อคู่ที่แบบผิวสองสี
โอ้โหน่ารักมาก โอ้ดูน้องสิน่ารักกระต่ายหูปิวน่ารักจริงจัง
อ่ะ ดูของฉัน นี
เอ้ย
่
น่ารักสีชมพ
โอ้ย น่ารักอ่ะ
ู หูเป็นมีหัวใจกระตุยน่ารักจังอ่ะ
มี มีเนาะเป็นแบบกระต่ายอยู่ข้างบน แก้มก็มีแบบหัวใจนะ
เอ้ยน่ารัก
แล้วก็
สีออกชมพู
อู้ตรงนี้ก็มีหัวใจตรงหูเขาว่าเป็นแบบใสๆหัวใจด้วย
อ่อนๆ ใช่ตรงหูเขาเป็นหัวใจ
ว้าว
อืม เฮ้ยน้องฟิจิตี้ขาน้องขาดด้วยนะ แล้วน้องเขาก็มีเท้ากับถ้วยชามานะ
กระต่าย Anxious อันนี้นี่เขาอยู่บนโต๊ะน้ำชาด้วยกันปะ
ใช่อยู่ด้วยกันครับ
ใช่ปะอยู่บนโต๊ะน้ำชา
โอ้ยน้องใส่ขาได้ด้วย จากตะกี้ขาแบบขาหลุดออกมา น้องน่ารักจังเลยค่ะน่าสงสาร ตรงหูของเขาอะเป็นหัวใจสีเทานะ
อู้โอ้ยมันแบบโคตรจะคล้องกันอ่ะ อันนี้ของพี่อ่ะหูเป็นหัวใจสีชมพู
และดูพี่เป็นกระต่ายผิวสองสี ซึ่งเป็นในคู่ของพี่แพรวก็เป็นหัวใจสีเทา เออจึงว่าตกหลุมรักมันนี้
เอ้ยอ่ะ
อ่ะวางวางวาง น่ารัก
เดี๋ยวเราต้องเก็บยังไงบ้าง โอเค จะไม่งงใช่ไหม
ไม่งง เพราะยังไง เราก็ยังไม่มีที่วางเด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆเต็มบ้านไปหมดแล้ว
อ๋อตั้งแต่คอที่แล้วแล้วอ่ะ
ตาม ใช่ แล้วเดี๋ยวฮิโรโนะก็กำลังจะตามมา ฉันไม่มีที่เก็บแล้ว ต้องซื้อบ้านเก็บ
อ่ะ
art toy แล้วปะซื้อกล่องก่อนเพอเจอร์เธออยากได้กล่องไหนเอาไหน
ฉันเอา The Peachy ก่อน
พี่อามาอ่ะเธอหยิบก่อนเลย
Peachy จงมา
ดูซิว่าพรุ่งนี้ควรที่จะไปสุ่มฮิโรโนะเวอร์สี่หรือเปล่าเพื่อ
เอาถ้าเราได้อ่ะ
เลดแดง
เราก็ถือว่าเราใช้แต้มบุญไปแล้วปะ
จริงๆเวลาเราจับแบบเนี้ยมันมีเทคนิคของคนที่เออเขาเรียกว่าไงนะเขาซื้อได้ secret บ่อยๆเขาจะเวลาเขาจะซื้อยกบล็อกอ่ะเขาก็จะเอาขึ้นมาจับเว้ยจับแล้วก็จะจำสัมผัสว่าแกะออกมาแล้วอะลักษณะแบบนี้เป็นแบบไหนเฮ้ยอันเนี้ย
เป็นแบบไหน
secret ปะไม่ secret ก็หนอน อันนี้ขอเช็คก่อนเลยว่าใช่หรือเปล่าตามที่เราสันนิษฐานมา
เฮ้ย ขนาดนั้น
อันนี้ไม่ secret ก็หนอนเออ
ทรง secret เป็นยังไงอะ
เป็นแบบแบนๆนี่คือตัวหน้ากล่องเลย secret เป็นตัวหน้ากล่องเลย
ว้าว
น่ารักอันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวจับอันนี้ก่อนนะ เฮ้ยสองตัวนี้แน่นๆเหมือนกันว่ะ
เอาเธอฉันทำกล่องถลอกไปแล้วอะ
ไม่เป็นไร อันนี้ไม่เป็นไรเพราะอะไรป่ะ เพราะว่าเป็นเงินพี่แพรวพี่แพรวเป็นคนซื้อ
ใช่ใช่เป็นคนซื้อ
เฮ้ย มีสองกล่องที่น่าสนใจ มันมีน้องหนอนกับมีน้องแมวใส่กระบะที่จะมีกล่องหนาๆ แล้วก็ secret เออ เราต้องมาแยก อันนี้จะเป็นน้องหนอน
เธอ เธอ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 ทำเองละกันเนี่ยแกฉันแบบทำกล่องเปิดกล่องแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร it's okay it's okay จริง
ทำธรรมดา
ๆแล้วมันคือคือฉีกได้เลยไง แต่เราเน้นเผื่อปล่อยด้วยไง มันมีคัตเตอร์ตัดกี่ตูดไปได้เลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออก็คือถ้าเป็นคัตเตอร์ก็อาจจะง่ายสำหรับเรามากกว่าเว้ย
เออพี่แพรจะได้ไหมนะ เปิดเลยเพราะว่าเรายังต้องใช้เวลา
เอาเหรอหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย
ได้ใครอ่ะ
เฮ้ย ได้ควีน
ทำไมอ่ะเธอจุ่มตัวที่ฉันอยากได้ไปอ่ะเว้
ฉันได้ควีนเธอมียังอันนี้
เว้ ยังแกะเลยแกะเลย
อ่านั้นฉันแกะนะฉันแกะควีนนะ
เอ้ยทำไมได้อ่ะอิจฉา
ทำไมฉันได้แต่สีสีขาวชมพูวะสีขาวแดงแต่ที่จริงสีแดงไม่ได้เหมาะสำหรับคนวันจันทร์นะ
ขาวแดง เออ อ่ะถูก
เออ
มูก็ต้องมานะคะ ของก็ต้องเล่น
ไม่ได้เหมาะ
โอ้ยน่ารักมา
เห็นเป็นตูดก่อน
ก ดูตัวน้องนี่น่ารักป่ะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยน่ารักมาก
โอ
เป็น้แบบ queen อ่ะ
so cute
เอามันมีตัดหัวอย่างเงี้ยเลย
เอามันไปตัดหัวโอ้มันชี้อย่างนี้ด้วยว่ะ
ใช่ใช่น่ารักไหมน่ารัก ใส่ใส่หูใส่หูก่อน
หน้าดูแบบบิชบิชดีอะ
อย่าต้องบอกว่าขนาดพี่อ่ะไม่ได้อินกับ Alice in the Wonderland นะ พี่ยังรู้สึกว่ามันน่ารัก เธอดูดิ เธอดูน้องดิ เธอดูน้องตอนใส่ตุ้มหูแล้วดิ น่ารักอ่ะ
เอามันไปประหาร
เอามันไปตัดหู So cute อูถังเวอร์ชั่นดุดัน
เขาทำสวยมากเนี่ย
เออ so cute
อ่า so cute เลยอ่ะ
เฮ้ย ข้างหลังเป็นแบบเหมือนผ้านวมเลยหัวใจ
ข้างหลังก็แบบเป็นหัวใจหัวใจ
น่ารัก
ข้างๆเป็นหัวใจ ว้าวโอเคโอเค
มาดูนะคะว่าพี่จะได้หนอนหรือว่าจะได้แมวใส่ตะกร้าหรือเปล่า
อืม
ยังไม่ดู ยังไม่ดูของในกล่องนะ จะเป็นหนอนปะวะ การ์ดอยู่ไหนเนี่ย
ที่ฉันอยากได้ยังไม่ออกเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามปุ๊บ อ้าว ได้หนองนอนไม่หลับ
เอาอันนี้ฉันอยากได้อ่ะ
หัวใจมันกระซาบกระซ่า
น้องหมอนใช่ไหม
น ไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนี้คือ The Hat นะคะ
ว้าวมีหมวกอันนี้ที่อยู่ในโต๊ะน้ำชาเหมือนกัน
ว้าว ใช่ที่จอห์นนี่เดปเล่นอะ
เออ
ใช่จอห์นนี่เดปปะ
ใช่
เออ ที่เขาจะมี
ในกในหนังนะ
เห็นปะเขาจะมีหมวกก็มีนาฬิกานี่
ใช่โห
หูน้องเป็นนาฬิกา
โอ้ยต้องวางน้องนอนเหรอติงติงติงเอ้
เออ โอ้ยน้องมีหมวกด้วยอ่ะ
ย
น้องก็วางหมวกข้างๆ อันนี้หมวก
เป็นพ็อปเฉยๆเหรอ
ใช่ใช่หมวกไว้เป็น prop
อ่า I see I see
เออ
อ๋อตาก็คือแบบนอนไม่หลับก็เลยจะต้องเป็นสีเขียวส้มอะไรเงี้ยหรอน่ารักมากเลยอ่ะ
ตาโหลเย อันถัดไป
เอา The Obedience เหรอเป็นไพ่คล้ายๆกับน้องคนนี้
อ่ะเอาหยิบจ้ะ อ่ะ พี่ยังเลือกอันที่มันแน่นๆ อันนี้เนี่ยไม่หนอนก็ก็กล่องอะหรือว่า secret หรือว่า secret
นี่ก็นอนหรือกล่องอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเราจับเธอลองจับดีมันไม่เหมือนกัน
โอ้มันหนักกว่าจริงว่ะ
เห็นป่ะ ศึกษามาจากผู้ที่เขาแบบจับแล้วก็จะได้ secret บ่อยๆ เขาบอกเราอย่างนี้จริงๆ คือเขาซื้อยกบล็อกมาประมาณสองบล็อก แล้วก็จะจับเพื่อเช็คว่าที่เขารู้สึกเนี่ยมันใช่หรือเปล่า แล้วก็จะมีน้องคนนึงแล้วก็พี่อีกสองสามคนที่เขาอ่ะหนึ่งจุ่มเจอ secret ด้วย เพราะเขาอ่ะแบบเรียนรู้มาจากอันนี้พี่แบบอืมแต่พี่ต้องซื้อทั้งสองกล่องเหรอ
อื ม
จริง ๆ ก็ควรที่จะต้อง ใช้ดวงไหม
ฉันอยากได้ The Obedience ตัวน้องไพ่สีข้างนอกสีแดงหมวกสีโอ้ยอันนี้เราเห็นพ็อปอะไรอ่ะ
ตัวน้องไพ่ใช่ไหม เฮ้ย เธอพรุ่งนี้เธอไปจุ่มฮิโรโนะเหอะ มันคือตัวที่เธออยากได้
ใช่หรอ
เออ Obedient ใช่
แต่เขาไม่เห็นมีเขียนว่าพ็อปอย่างนั้นเลย
เขาต้องต่อไงล่ะ เพราะน้องมาเป็นอะไร น้องมาเป็นตัวไพ่
ได้จริงด้วยว่ะ
พรุ่งนี้ไป
ได้จริงด้วยว่ะ
สะพานเหล็กการแพลว พี่แพลวแม่งได้ในของที่เขาอยากได้อีกแล้ว แล้วก็ได้ในสิ่งที่พี่อยากได้ด้วย แพลวไป
อันไหนเธออยากได้อันไหนอ่ะ
ก็ queen ไง Red Queen อะ
เธอมันตลกมากเลยเว้ยฉันได้แต่สีแดง
เออ จริง แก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 
โหเขาแบบ
อุ้ยนี่ตัวแบนๆไง
ห่วงใยอ่ะเขามีล็อกมาให้เลยอ่ะว่าเออต้องเปิดระวังนะอะไรเงี้ยว้า
ระวังนะคะ โอ้ยน้องน่ารักมาก น้องเป็นไพ่
ว ว้า ว อุ้ยแล้วเขามากับอันนี้ด้วยเว้ย นี่เขามากับพ็อปไพ่ทั้งหลาย
พร็อพพร็อพ มีไพ่แล้วก็มีขาด้วยนะ น้องตั้งได้เด้อ
เนี่ยฉันอะคือเปิดแล้วฉันงงๆเว้ยมันเจออันนี้ก่อนเลยเว้ย
เออมาของพี่นะคะ จะเป็นน้องหนอนหรือเป็นน้องแมวลังหรือไม่ มาดูกันหนึ่งสองสามปุ๊บ เป็นหนอนจริงด้วย เห็นไหมตัวจะต้องแบบอวบๆหน่อย น้องหนอนนะอยู่ข้างล่างอะไม่ได้หยิบขึ้นมา
เดี๋ยวให้พี่เวฟไปนี่ทีหลังใช่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้ฉะนั้นเราก็จะไม่แกะเพื่อที่ว่าเผื่อส่งต่อให้ผู้ปกครองคนถัดไปนะจ๊ะ
ขอดูค่ะคุณหน่อยอะค่ะคุณ อ๋อ เป็นแม่เหล็กเหรอโอ้งานขานะคะ นี่ ดูนะคะ หนึ่งสองสามติดเข้าไปเลยค่ะโอ้โห
อันนี้งานเบาๆ แล้วก็แน่นๆ อันนี้อาจจะเป็นรังน้องแมวนะแต่แน่นๆ
อันนี้ เธออย่ามาเก่งอย่างนี้สิ
เอาเราบอกไปเผื่อน้องคนอื่นเขาจะได้ไปจับได้ น้องเขาจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ จุ่มเดียวแล้วได้ตัวที่ชอบเลยอย่างนี้
อือหือพี่ยังไม่เคยชอบอะไรแบบนั้นเลยเว้ย พี่จะแบบจับจะขึ้นมาเลยใช้สัญชาตญาณเอา
แล้วพี่แพรวก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ อันนี้คือสิ่งที่น่าโมโหที่สุดสำหรับคนที่เล่นกล่องสุ่มแบบพี่ พี่แบบอะไรวะ
ทำไมทำไมต้องคิดอะไรเยอะแยะ
ฉันตั้งใจแทบตายมันมาได้
อ่ะแถมให้หน่อยเด้เดี๋ยวฉันทำลายมัน
อ่าอ่า
ทำไมทำได้วะ
ก็เพราะว่าฉันชอบเล่น art toy ไงล่ะ
เธอคิดว่าฉันไม่ชอบเล่นหรือไง
อยากได้ secret อะเราเห็นช่องพี่น้อยหนึ่งอะเขา secret แตกเกือบทุกอาทิตย์ละ <laughs> เราก็อยากได้บ้างอะไรบ้าง
เราก็ได้อยู่แล้วปะ
เอ้ย เขียนบทเหรอ มา
น้องตกเฟรมป่ะยังยัง
น้องคนนี้มีเสียงกอกแกกนี่น่าจะเป็นน้องแมวใส่ลัง ถ้าไม่ใช่น้องแมวใส่ลัง secret
ราชินีอยู่ในราชินี
มา ใช่แมวอยู่ในกล่องหรือไม่หนึ่งสองสามปุ๊บจริงด้ว
เฮ้ย
ย เห็นไหมพี่ก็เริ่มรู้แล้ว ถ้าหากว่าพี่อยากจะได้น้องแมวที่นอนในรังนะคะ กล่องมันก็จะแน่นๆหน่อยแล้วก็เบาๆ ไม่หนักเท่าหนอน ก็คือเราก็จะได้น้องแมวนะคะ ซึ่งน้องแมวรังแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่แกะตัวแล้วกันเพื่อให้ส่งเผื่อส่งต่อผู้ปกครองท่านถัดไปนะคะ เราไม่มีแน่นๆแล้วแปลว่าเราไม่มี secret แล้วเหรอ
เฮ้ยพูดจา
โอม secret ลงมาดองแล้วได้คนไหนเฮ้ยน้องแม
เฮ้ย นี่อะไรเฮ้ยน้องแมวน้องแมวมีแล้วนี่นะ
ว น้องแมวมีแล้วแต่เรายังไม่ได้แกะฉะนั้น
เอาเหรออันนั้นแกะขอแกะน้องแมว้นะคะน้องแมวมีพ็อปด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ
อันนี้เธอแกะได ใช่น้องแมวมีผ้าแบบผ้าหายตัว น้องแมวน่ารักมากพี่แบบเอาจริงว่าในคอเนี้ยก็คือชอบน้องแมวลองจาก Red Queen ก็คืออยากจะมีแค่สองตัวนี้ก็คือเพียงพอ
อืม ฉันได้สีขาวอีกละ
เออเออว่ะ
แต่อ่าโอเคผมมาแล้วครับอันนี้การน้องแมวอ่ะดูหน้าน้องแมว
อุ้ย
โอ้ในที่สุดเย่นี่ดูข้างๆโอ้โหทุกคน ตัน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 
ก็คือน้องอาจจะเป็นแบบโทนสีขาวครีมนิดๆ ด้านหลังเป็นแมว ตัวที่ได้ซ้ำออกไปหมดแล้วนะ ต่อไปเหลือตัว secret
เอาเหรอ
ไม่มีอันไหนแน่นแล้วอะแปลว่าเราจะไม่เจอ secret แล้วอะเฮ้ย อะไรวะ เสียใจอะ
เดี๋ยวฉันเสกไหมบรัมบรัมบรัม
อันไหนที่เรายังไม่ได้บ้างนะ
ฉันอยากได้ดูบอล
แล้วฉันชอบโคฮาร์ดเหมือนกันนะ โคฮาร์เทดเนี่ย ลูกสมุนของควีนอะ
หนึ่งสองสามปุ๊บ
หนึ่งสองสาม
เอาเธอ พี่บอกว่าอยากได้ก็วะ
เว้ย
เอาไปเลย
ทำไมอ่ะ พี่แพลวแย่งแย่งพี่ไปอีกแล้วอ่ะเว้ยทุกตัวที่อยากได้คือนางเอาไปอ่ะ แล้วพี่จะเหลืออะไรให้ตื่นเต้น
เธอเอาให้ฉัน ฉันอยากได้ The Fattiest
โอเค โอเค หนึ่งสองสามปุ๊บ แล้วพี่ก็หยิบให้พี่แพลวค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คือพี่แพลวเหมือนรู้ว่าพี่กำลังจะถืออะไรเว้ยแล้วพี่ก็แค่หยิบตามอ่ะพี่แพลวดูของพี่แพลวก่อน
โอ้รู้เลยว่าเป็นแฟนคลับของราชินีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ หู หูสองข้างตุ้มน้องสองข้างอ่ะก็คือเป็นแบบหัวใจสีเดียวกับราชินีแดง
แบบรักนะครับ
อย่า
สมุดเขาก็จะมีหัวใจด้วยนะเนี่ยหัวใจอ่ะ
โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะเธอโชว์เลยเธอ
อุ้ย น้องร้องไห้หน่อยนึงด้วยดูส
เอ อ ฉันบอกแล้ว
ิ โอ้ยมีแผลติดตรงนี้ด้วยน้องนั่งเก้าอี้โทนพี่ไม่ค่อยเห็นโทนผมสีเทาของ skull panda สักเท่าไหร่นะดูดิโอ้ยน่าเอ็นดูตาเหลือสองตัวแล้วไม่มี
เห็นไหม
secret แล้วนะเท่าที่บีบเนี่ยก็คือ ที่เขาแวบๆมาไม่ใช่อ่ะ
นี่นี่ เหลือน้องบอล
กับน้องน้องหมู
เอ้ยพิชชี่ฉันก็อยากได้นะ
อืมอ่ะอันไหนเธอว่าไหนเป็นหมูถ้าถ้าพี่แพลวเลือกได้ที่ที่เขาอยากได้อีกพี่ว่าพรุ่งนี้ต้องพาเขาไปสะพานเหล็กแล้ววะ
น่าจะไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวขอวางก่อนขอวางก่อน
จุ่มฮิโรโนะหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยมีอย่างนี้ว่ะ
เธอเป็นอันนี้เป็นพิชชี่อันนี้เป็นบอล
โหเขาเลือกได้อย่างนี้เลยว่ะพรุ่งนี้ไปไหมถ้าใช่อ่ะ
ไม่ถ้าไม่ใช่หรอกอะหนึ่งสองสาม
ไปสะพานเหล็กกัน ปั๊บ พี่เป็นบอล
ใช่ ไม่ได้ไม่ต้องไปสะพานเหล็ก
secret ก็ยังไม่มาเวเว
แต่เอาจริงว่ามันน่ารักทุกตัวเลยอะ
อ่าจริง
ก็ไม่รู้ว่า
ก็ไม่ติดก็ไม่ติด
ก็ไม่รู้ว่าถ้าจะเอา secret แล้วมันจะเอาไปแลกกับตัวไหน
น้องน่ารักจังอ่ะสบตาพี่
โอ้ ยเนี่ยเธอมองสินะว่าเป็นลูกนกเธอ
เอ็นดู เหมือนอูถังเลยนอนท่านี้แล้วก็มองตาป๊าป๊า
เออนกพี่อะชอบนอนอย่างนี้เว้ย
เออ ดูดิแบบเหมือนอูถังมองตาป๊าป๊าเลยค่ะ
หุยเราชอบมากเลยอะเขาแบบใส่ใจรายละเอียดแม้กระทั่งไอ้ตรงที่วางข้างล่างอะก็คือเขากลัวสีหรือว่ากลัวอะไรสกปรกใช่ป่ะ เออเขาก็ค่อยให้เราเอาออกทีหลังอันนี้เขาเป็นสัญลักษณ์ของโพดำเนาะ skull panda ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง
ทำผิดหวังจริงงานเขาเนี้ยบทุกอันจริงๆทั้งหมดนี้ยังไม่มีที่อยู่
คือมันเต็มไปหมดแล้วเว้ยข้างๆเราตรงเนี้ยก็คือเต็มไปด้วยลูกๆของไอเว็บและลูกๆของฉัน ซึ่งก็ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ไหนแล้วอะ
พี่แพรวไหนขอความรู้สึกของตอนเปิดอันนี้สิคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ ชอบอันนี้ไหม
ชอบงานอันเนี้ยมันจะดูแบบ detail แบบฝรั่งยุโรป
เออใช่ใช่ชื่นชมศิลปิน ศิลปินเก่ง
จริงที่หยุดมองไม่ได้อะมันจะเป็นพวก detail ผมเว้ยนี่คือแบบหัวข้างหลังเขาเป็นก้นหอยเนาะเรารู้สึกว่าแบบ detail ดีใจดีอะ
เราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่ผิดหวังที่เราเลือกควีนตั้งแต่แรกเพราะแพรวน่ารักมากกระจกกระแจกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กต้องบอกว่าเฮ้ยเล่นกล่องสุ่มอะต้องมีสตินิดนึงนะที่มีช่วงหนึ่งไม่มีสติก็คือซื้อซื้อซื้อถ้าเราไม่มีแหล่งปล่อยขายอะมันจมนะบอกเลยมันจมนะแล้วก็ต้องบอกว่าไอ้คำว่าเป็นคอลเลกชันหรือ collector เนี่ยความโลภของเราก็คือเราอยากเก็บให้มันครบทุกตัวเออ
แต่ก็จะเหมือนชอบในการสุ่มเสี่ยงด้วยนะคือพี่เว็บเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเหมือนไปจุ่มมาแล้วใช่ป่ะแล้วเหมือนนางอ่ะก็จะเริ่มลังเลเว้ยว่านางอ่ะจะมีดวงอีกไหมนางจะไปจุ่มตัวที่เหลือโดยที่อาจจะไม่ได้เจอซ้ำก็ได้นะเว้ยแพรอะไรเงี้ย
เออ
ซึ่งฉันก็บอกว่าพอเลย <laughs> เหมือนหลักสถิติที่พี่เว็บเคยทำอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปข้างล่างให้ดูเลยว่ามันซ้ำกี่ตัว <laughs> แล้วก็พูดคำว่าจะไปปล่อยแต่ว่าตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในกองดองของนางอยู่
ยังไม่กล้าปล่อยเลยอ่ะ
เออ
เหมือนแบบมีความคิดในใจลึกๆว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งฉันเอามา custom อ่ะก็โอเคนะเนี้ยเออก็กลายเป็นว่า
เนี่ยเห็นปะล่ะ โครงการมากมายร้อยแปดเลย
จมนะ เออถือว่าทุนจมนะใครเล่นกล่องสุ่มอ่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไม่ได้ชอบทุกตัวไปซื้อแบบซื้อต่อจากในกลุ่มที่เขาปล่อยขายอ่ะบางทีราคามันไม่ได้แรงมากนะตอนแรกอ่ะตัวละสี่ร้อยกว่าตอนนี้ก็คือราคาสามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบแล้วถ้าใครชอบตัวไหนก็ซื้อซื้อแบบสามร้อยเจ็ดสิบบางคนส่งฟรีด้วย
อืมอืม
มันก็จะได้ไม่เจ็บตัวมากแต่อย่างพี่เงี้ยคือรู้สึกว่าชอบลุ้นด้วยแล้วก็ชอบเก็บเป็นแบบเก็บหมดอะคอลเลคชันนี้วางเรียงกันอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยคอเนี้ยพี่ซื้อ
ใช่เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวไปดูคอหน้าของพี่เว็บ <laughs> ว่าเป็นยังไง
ต้องไปซื้อตามร้านแล้วไปคืออยากได้ secret บ้างอ่ะดูพี่น้อยหนึ่งแล้วเขาได้ secret อ่ะ
เธอยิ่งอยากได้เธอเชื่อเปล่าว่ามันจะไม่ได้เออ้
เขาจะยิ้มไม่ให้เว ย
ไม่รู้นะเทพเจ้าแบบเทวดาฉันอะชอบเป็นอย่างนี้ฉันแบบไม่อยากได้หรอก
จริงๆต้องให้พี่แพรไปซื้อแต่พี่แพรไม่ค่อยมีเวลาไปซื้อให้พี่เลยดูดิที่นางแบบอยากได้นางแบบชี้นกชี้ไม้อย่างนี้เลยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้นเนี่ยล่าสุดเห็นแบบว่าบอลก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าถ้ามีกำลังถึงซื้อนะไม่ได้เปิดมาเพื่อเชิญชวนให้เอ้ยซื้อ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 โดยที่แบบมันเดือดร้อนตัวเองอ่ะก็ไม่ดีนะ
อันนี้มองว่าเหมือนเป็นการลุ้นกันสนุกมากกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็พี่มองว่าพี่แพรวเขาบอกว่าเขาเอาไปแต่งหน้าร้านได้
ใช่
ก็คืออ่ะแล้วก็อ่ะ
เราถือว่าเป็นของ decorate
yeah
มันก็ win-win ต้องบอก อย่างนี้แต่ว่าถ้าวางไว้อย่างเดียวอ่ะตอนนี้เริ่มล้นล้นบ้านใช้คำนี้
yeah yeah จริง มีคนถามว่าเราซื้อ art toy เป็นการลงทุนได้ไหมต้องดูก่อนว่าเรามีความสามารถเหมือนพวกคนในกลุ่มที่เขาสามารถหนึ่งจุ่ม secret ได้หรือเปล่า
แต่เราอ่ะเคยดูใน TikTok อ่ะมันจะมีเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
คุณเฟิร์นมือปราบ secret
ใช่เขาก็เคยเล่าให้ฟังนะว่า มันก็ผ่านการเจ็บมาเยอะ
ใช่
เขาถึงแบบรู้
ก็อย่างที่บอกไงว่าบางคนเขาซื้อมาเป็นยกบล็อก บล็อกหนึ่งสมมติ สี่พันสองร้อย ซื้อยกบล็อกสองบล็อกเพื่อมาเรียนรู้ไอการจับอ่ะก็ แปดพัน แล้วนะ แล้วถ้าหากว่าคุณเรียนรู้อะไรไม่ได้เลยอะ <laughs> คุณก็ไปจับก็เละเทะนะ เออ
อ่ะเขาก็คือมีหลักเหมือนคนบางคนอ่ะ
ใช่
ซื้อลอตเตอรี่แบบเขารู้ว่าความน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เลขประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าลงทุนได้ไหมสำหรับพี่นะ ตัวพี่เองอะพี่มองว่า